วันก่อนผมได้ดูคลิปวิดีโอ ของบุคคลท่านหนึ่งนะครับ เขามีอาชีพจับวัวขายเวียดนาม เขาก็ไปเยี่ยมลูกค้าที่เวียดนามนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง ถือเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์มากนะครับ ผมสามารถสังเคราะห์ข้อสรุปได้ เป็นหลักๆดังนี้นะครับ หนึ่ง ตลาดเวียดนามต้องการวัวเนื้อแดงจำนวนมาก สอง ปัจจุบัน เขานำเข้าวัวจากออสเตรเลีย สาม วัวจากประเทศไทย ดูแล้วจะอ้วนกว่าที่อื่น แต่ วัวของประเทศไทยมีมัน สี่ วัวจากประเทศไทย มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีตั้งแต่บราหมันไทย วัวพม่า และก็วัวชาโรเล่ สิ่งที่ลูกค้า ชอบวัว จากประเทศไทยก็คือมันอ้วน แต่ที่เขาไม่ชอบคือมันมีมัน ซึ่ง ที่ผ่านมาเราแก้ปัญหาวัวมีมันโดยการใช้สารเร่งเนื้อแดง จริงๆสารเร่งเนื้อแดงเนี่ย มันตั้งชื่อผิดนะครับ มันไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดง มันเป็นสารย่อยสลาย ไขมัน นะครับ พอ อ่า ซึ่งมันเป็นสารต้องห้ามนะครับ พอมีการตรวจพบก็เลย ไม่สามารถส่งออกได้ ปัญหา เรื่องการใช้สารเร่งเนื้อแดง ส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาในเรื่อง วิธีการในการเลี้ยงการขุนของเรานะครับ ไม่ถูกวิธี ก็ถ้าเปรียบวัวเหมือนคนนะครับ เรา ให้อยู่แต่ในห้อง ถ้าเราอยู่แต่ในห้องนะครับ แล้วก็กินนอนกินนอนทุกวันทุกวันทุกวัน สามสี่ เดือน เราก็อ้วน คอเลสเตอรอลสูง ไขมันอุดตัน แค่นั้นนะครับ เหมือนกัน นี่พอเราอ้วนแล้วเรา เราอยากจะสลายไขมันเราทำยังไง เรากินยาลดความอ้วน มันผิดวิธีครับ สารเร่งเนื้อแดงก็เหมือนกับยาลดความอ้วน แทนที่เราจะไปยิมไปออกกำลังกาย เราจะกินอาหารที่มีโปรตีนเยอะ กินอาหารที่มีประโยชน์ มีวิตามิน มีแร่ธาตุต่างๆ ไม่ครับ เรากินแต่แป้งน้ำตาลพลังงานสูงๆทั้งนั้น อาหารวัวขุนที่เราใช้ทุกวันนี้ก็โปรตีนน้อย นะครับ พลังงานสูง และเราก็จำกัดบริเวณ อัดอาหารเข้าไปให้มากที่สุดในช่วงระยะเวลา สามสี่ เดือนนี่แหละครับ วัวมันก็อ้วน ไขมันมันอ้วนไขมันนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพเนื้อนะครับ ปัจจัยที่มีผลในการกำหนดคุณลักษณะของเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นเนื้อแดงหรือเนื้อไขมันแทรกนะครับ ผมว่าหลักๆก็มีอยู่ สาม ปัจจัยนะครับ อย่างแรกก็คือ วัวนะครับ ตัววัว ซึ่ง ในตัววัวเนี่ยเราก็สามารถแยกย่อยออกเป็น สายพันธุ์วัว อายุวัว เพศวัวนะครับ อันดับที่สองก็คืออาหารนะครับ อาหารที่เราใช้ขุนวัวเนี่ยครับ มีโปรตีนเท่าไหร่ มีพลังงานเท่าไหร่ มี แร่ธาตุวิตามินเท่าไหร่ ครับ อย่างสุดท้ายอย่างที่สามก็คือวิธีการจัดการ นะครับ เราจะจัดการยังไงกำหนดกิจกรรมของวัวยังไงนะครับ ซึ่ง ในการ ทำเนื้อแต่ละประเภทนะครับ เนื้อแดง เนื้อไขมันแทรก มันมีวิธีการแตกต่างกัน มีวิธีการจัดการแตกต่างกันครับ นั้นในการที่จะกำหนดวิธีการเลี้ยงนะครับ ให้มันเหมาะสมกับเนื้อแต่ละประเภท ผมว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะให้ทุนวิจัยกับนักวิชาการนะครับ ตอนนี้เรามีวิชาการ เรามีนักวิชาการ ในมหาวิทยาลัยหลายๆแห่ง ไม่ว่าจะเป็นม.เกษตรศาสตร์หรือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ดีนะครับ ให้ทำการวิจัย นะครับ ถึงวิธีการเลี้ยงวัว ที่เหมาะสมกับการผลิตเนื้อแต่ละประเภท แล้วก็เอางานวิจัยนี่นะครับ ออกมาสู่เกษตรกร ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงตามนะครับ ผมว่าวิธีนี้เราจะสามารถแก้ไขปัญหา สารเร่ง แก้ไขปัญหาเรื่องตลาด ได้ อย่าง ถาวรครับผม